สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนมาออกกำลังกายกันพี่น้องมาตามมา มาเด้อเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสด้วยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตใส่แมสนะ นี่เรามาออกกำลังกายกันนี้กันมา มาพี่น้องมา มาออกกำลังกายกัน มาพี่น้องมาเร็วเร็วเร็ว ออกกำลังกาย ข้างบ้านพี่น้องข้างบ้าน เนาะ โควิดก็หลายหลายพี่น้อง แต่ก็ต้อง ต้องดูแลเจ้าของต้อง save ตัวเองเพื่อนๆต้อง save ตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็ งับประตู ปิดประตูหน้าร้านไว้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังเปิดร้านอยู่นะครับใครอยากมา ตัดผมก็เชิญนะครับผมก็เวลาว่างก็จะมาออกกำลังกายตรงนี้นะเพื่อนๆมามาแล่นน้ำกันพี่น้อง ไม่ได้ออกกำลังกายโดดแล้ว นานแล้วไม่ได้ออกกำลังกายพี่น้อง เมื่อย ต้องออกกำลังกาย เนาะ ปิดแมสกันพี่น้อง ปิดแมสก่อน เขาเจ้าก็มาแลนพี่น้องเขาเจ้ามาแลน เห็นบ่เห็นคนแลนบ่ คนแลน เขาเจ้ามาแลนรอบ รอบสระพี่น้อง รอบสระ เนี่ยเป็นสระชุมชนพี่น้อง มาเบิ่งนะกัน แลนทำนี่นึงกับเมียพี่น้อง เศร้าหาบหาบแล้วพี่น้อง <laughs> หือ ปาด รถไหม รถปิกอัพไหมมันเบรกเบรกเป็นตาย่าน เบรกเป็นตาย่านแท้ อากาศเนี่ยมันแรงอยู่หน้าบ้าน อยู่ข้างบ้านเด้อพี่น้อง พูนเห็นลานครับบ่ผุดหลังคาสีน้ำเงินพุ่นน่ะ อยู่น่ะ ไฟหมุนวิบวิบอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง พูนเห็นบ่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่น อันนั้นน่ะบ้านคอย เห็นเด้อเห็นบ่หลังคาสีน้ำเงินน่ะเห็น อยู่ในกล่องน่ะเห็นบ่น่ะ พูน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  โอ้ยเมียซ้ำนี่นึงกับเมีย เห็นบ่พี่น้องนั่นหลังคาสีน้ำเงินน่ะนั่น พูนเห็นไหม นั่นละบ้านข่อย โอ้ยแลนซ้ำนี่นึงกับเมียพี่น้อง แลนซ้ำนี่นึงกับเมื่อย บ่ได้ออกกำลังกายโดนพี่น้องบ่ได้ออกกำลังกายโดน ตอนนี้มาออกแต่ละเทียแบบ ต้องมาแบบนับหนึ่งใหม่พี่น้อง หอบแหกๆอยู่ น้ำหนักก็ขึ้น น้ำหนักขึ้นพี่น้องต้อง save เจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเพราะต้อง save ต้อง save เจ้าของเพราะว่าโควิดมันระบาดหลาย โควิดระบาดหลายพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศย่ำแลงพี่น้องบรรยากาศย่ำแลง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอัน บริเวณรอบๆบ้านเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบบ้านนะครับบริเวณหน้าบ้านนะเพื่อนๆนู่นบ้าน บ้านคือหลังสีหลังคาสีน้ำเงินนะเพื่อนๆที่มีไฟเนี่ยตรงเนี้ยที่โฟกัสอย่างเนี้ย สวย <laughs> ลูกสาว ลูกสาวมาเล่นน้ำพี่น้อง สวยนั่งลงนั่งลง นั่งลง พากันนั่งลง เร็วๆ อันนี้มีแตหมาเขาเจ้าเอามาทิ้งไว้ได้พี่น้องข่อยก็เลยได้เลี้ยง อันนี้หมา อันนี้เขามาอยู่ตั้งแต่เล็กแล้วนะครับ อ่ะให้ดูให้ดูบริเวณหน้าบ้านนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะเพื่อนๆนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะครับผม มี มีเพื่อนๆมีประชาชนนะครับมีผู้คนมาเตะบอลกันนะครับ มาเตะบอล อันนี้ก็จะเป็นห้วยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นห้วย เนี่ยผมก็จะมาออกกำลังกายตรงนี้แหละเพื่อนๆ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะมีที่ออกกำลังกายนะครับ มีที่ออกกำลังกายตรงนี้ก็จะมานะ เพราะว่าไม่ไกลจากบ้านเนี้ยตรงเนี้ยบ้านใกล้ๆเอง ใกล้ๆ สวย อุ้ยหมากับมิตรสีหยอกที่พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งนั่งสีมักหยอกนั่งมักหยอกพี่น้อง นั่งมักหยอกมักอันนี้เฮา อันนี้จะเป็นห้วยนะเพื่อนๆอันนี้ก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อีกบ้านหนึ่งนะครับ เป็นอ่าท่าประทายนะครับคุ้มท่าประทายนะครับ เป็น อันนี้นะครับตรงนี้จะเขาจะมีงานแข่งเรือกันทุกปีนะเพื่อนๆปีนี้ถ้าว่าถ้าไม่ติดโควิดอาจจะมีการแข่งเรือนะครับช่วงนู้นแหละเดือนตุลานะเพื่อนๆนะ เดือนตุลานะครับ เนี่ยบริเวณยามค่ำนะครับ อ่าบรรยากาศยามค่ำไม่ใช่บริเวณบรรยากาศยามค่ำนะครับ ตอนค่ำๆนะครับ ที่หน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ตอนเย็นนะครับก็จะมี <coughs> ประชาชนนะครับผม มีผู้คนประชาชนทั่วไปนะครับก็จะมีวิ่งออกกำลังกายเส้นนี้นะครับ เพราะว่าวิ่งรอบอันนี้ก็ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ สี่ร้อยเมตร รอบๆบริเวณนี้นะครับ รอบสระนะครับรอบสระ เป็นสระชุมชนนะเพื่อนๆนะครับ พาเดินดูเนาะพาเดินดูบรรยากาศนะครับอีกฝั่งนึง นี่แหละเวลาค่ำๆก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆค่ำๆก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศดีไหมเพื่อนๆบรรยากาศดีไหม บรรยากาศแบบเหมือนอยู่บ้านนอกเลยเนาะเหมือนอยู่บ้านนอกเลยดูบรรยากาศแบบ อืมมีสระเนาะ มีสระฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านคนนะเพื่อนๆนะฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านคนเนาะ นู่นดู ดู นะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ และอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นจะมีสนามฟุตซอลนะเพื่อนๆนะ ฝั่งนู้นจะมีจะมีเป็นสนามฟุตซอลนะครับสนามฟุตซอลประจำหมู่บ้านนะครับ อ่าเป็นของเอกชนนะครับเป็นของเอกชน ไม่ใช่ของหมู่บ้านหรอกเป็นของเอกชนนะครับเข้ามาทำนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินกลับร้านนะครับพาเดินกลับร้านเนาะ ไปมาดูร้านกัน นี่บริเวณนะครับอันนี้ก็จะเป็น ร้านนะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบ้านผมเองนะครับ เป็นร้านนะครับเป็นร้าน เป็นร้านเป็นร้าน ร้านตัดผมนะครับ ร้านตัดผม แล้วก็จะมีชุดให้เช่านะครับชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านนะเพื่อนๆนะ นี่จะเป็นร้านตัดผมนะครับ นู่นข้างบน ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านที่เราอาศัยอยู่นะครับ โอเคฝั่งนี้ก็จะมีรถนะครับรถวิ่ง รถวิ่งมานะครับเพื่อนๆรถวิ่งมานะครับ รถวิ่งมา นู่นตรงนู้นจะเป็นสนามฟุตซอลฟุตบอลเพื่อนๆ ตรงนู้นจะเป็นสนามฟุตบอลนะครับประจำหมู่บ้านตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนนะครับเพื่อนๆ อ่ะตามมาอันนี้บ้านในบ้านนะครับ อันนี้ในบ้านอ๋อ นี่ในบ้านผมเองนะครับ จะเห็นแมวเนาะถุงเงิน ถุงเงี้ยว ถุงเงินลูก อ๋ออะไร อะไร จะมีน้องแมวนะครับน้องถุงเงินนะครับเพื่อนๆเนี่ยบริเวณบ้านเราก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะนี่ก็จะมี อ่า ต้น หยกมรกตนะครับหยกมรกตเขียวนะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับที่ผมชอบนะผมก็จะปลูกไว้นะครับ นะดูสินางมาอ้อนนะเพื่อนๆนางมาอ้อนเราสองตัวถุงเงินกับถุงทองนะครับ อันนี้จะถุงทองนะครับอันนี้ถุงทองอันนี้น้องถุงทอง อันนี้ถุงทองถุงทองลูก อืมอันนี้ถุงเงินกับถุงทองนะเพื่อนๆนะเขาก็จะอยู่ด้วยกันก็ ก็จะเลี้ยงเขาตั้งแต่เด็กนะครับอะไรลูก อืมถุงเงินกับถุงทอง หน้าบ้านมีหมานะ <laughs> หมาสาม หมาสามตัวนะครับหมาสามแมวสองนะครับที่บ้าน บ้านก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะบ้านผมก็จะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะครับนี่คือบริเวณหน้าบ้านนะเพื่อนๆนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆนะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ช่องพรพระคือนะเพื่อนๆนะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะเพื่อนๆนะ